ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงถ้ารถไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องชาร์จแบตเป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่เติมพลังงานได้เร็วปรูดปราดเหมือนรถน้ำมันเลย ฟังดูเหมือนหนังไซไฟใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่แล้วครับ เพราะนี่คือเทคโนโลยีที่มีอยู่จริง แล้วก็กำลังจะเปลี่ยนโลกของเราเลยทีเดียว วันนี้แหละครับ เราจะมาทำความรู้จักกับรถยนต์คันที่ว่านี้กัน และนี่ก็คือโฉมหน้าของเขาครับ Toyota Mirai คือถ้ามองแค่ภายนอกเนี่ย ก็ดูเหมือนรถซีดานหรูๆคันหนึ่งเลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าหัวใจที่อยู่ข้างในเนี่ย คือการปฏิวัติวงการรถยนต์ไฟฟ้าเลยนะ เพราะว่ารถคันนี้ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ครับ แต่สามารถสร้างไฟฟ้าขึ้นมาใช้ได้เอง จากเทคโนโลยีที่เรียกว่าเซลล์เชื้อเพลิงนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูจุดที่แตกต่างที่เรียกได้ว่าสำคัญที่สุดกันเลยดีกว่าครับ คือรถไฟฟ้าทั่วไปที่เราคุ้นๆกันเนี่ย หรือที่เขาเรียกกันว่า BEV อะนะครับ ก็ยังเจอปัญหาคลาสสิกอยู่นั่นก็คือ เวลาชาร์จที่มันนานเป็นชั่วโมงชั่วโมงใช่ไหมครับ แต่สำหรับ Mirai ที่เป็นรถประเภท FCEV หรือ Fuel Cell Electric Vehicle เนี่ยนะ ปัญหานั้นไม่มีเลยครับ เพราะว่าเขาเติมเชื้อเพลิงไฮโดรเจนใช้เวลาแค่ สามถึงห้า นาทีเท่านั้นเอง ย้ำอีกทีนะครับ สามถึงห้า นาที คือมันเร็วเหมือนเราขับรถไปเติมน้ำมันเลยครับ แล้วไอ้เทคโนโลยีที่ว่าเนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่ สงสัยกันแล้วใช่ไหมครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาล้วงลึกถึงหัวใจของรถคันนี้กัน ว่ามันสร้างไฟฟ้าขึ้นมาได้ยังไง หัวใจหลักของ Mirai ก็คือสิ่งนี้เลยครับ เซลล์เชื้อเพลิง หรือ Fuel Cells ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ ให้ลองนึกภาพว่ามันคือโรงไฟฟ้าไซส์มินิที่พกไปไหนมาไหนได้ หน้าที่ของมันก็คือเปลี่ยนพลังงานเคมีจากไฮโดรเจน ให้กลายเป็นไฟฟ้าแบบตรงๆเลยครับ โดยที่ไม่มีการเผาไหม้ ไม่มีการจุดระเบิดอะไรทั้งสิ้น ซึ่งนั่นแหละครับที่ทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงมาก แล้วก็เงียบกว่าเครื่องยนต์สันดาปที่เราเคยรู้จักกันแบบคนละเรื่องเลย ในภาพนี้เราจะเห็นโครงสร้างข้างในของ Mirai กันแบบชัดๆ เลยครับ จะเห็นว่าส่วนประกอบหลักๆ เนี่ยมีอยู่แค่ สาม อย่างเองนะ อย่างแรกเลยคือแผงเซลล์เชื้อเพลิงหรือ Fuel Cell Stack ที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็จะมีถังเก็บไฮโดรเจนแรงดันสูงที่เป็นสีเหลืองๆ นั่นแหละครับ และสุดท้ายก็คือมอเตอร์ไฟฟ้า แต่สิ่งที่มันน่าทึ่งมากๆ เลยก็คือ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยต้องการวัตถุดิบแค่ สอง อย่างเท่านั้นเองครับ คือไฮโดรเจนจากถังกับออกซิเจน ที่เอามาจากอากาศรอบๆ ตัวเรานี่แหละครับ แล้วปฏิกิริยาทางเคมีที่เกิดขึ้นข้างในเนี่ยมันเรียบง่ายจนน่าทึ่งเลยครับ คือตัวก๊าซไฮโดรเจนจากในถัง จะเข้าไปทำปฏิกิริยากับก๊าซออกซิเจน ที่รถดูดเข้ามาจากอากาศภายนอก แล้วผลลัพธ์ที่ได้ออกมามีแค่ สอง อย่างเท่านั้นเองครับ หนึ่ง คือพลังงานไฟฟ้าเอาไว้ขับเคลื่อนรถ และ สอง คือน้ำบริสุทธิ์ครับ ใช่แล้วครับ น้ำเปล่าๆเลย ไม่มีมลพิษใด ๆ ออกมาจากท่อไอเสียเลยแม้แต่นิดเดียว สุดยอดมาก และนี่แหละครับโฉมหน้าชัดๆ ของเจ้าแผง Fuel Cell Stack จุดเด่นที่สุดของมันเลยนะ คือการที่มันสร้างไฟฟ้าขึ้นมาได้ โดยที่ไม่มีชิ้นส่วนไหนขยับเลยแม้แต่ชิ้นเดียว คือมันไม่เหมือนเครื่องยนต์ทั่วไปที่มีลูกสูบ มีเพลาอะไรหมุนวุ่นวายไปหมด พอไม่มีอะไรเคลื่อนไหว ผลก็คือมันทำงานได้เงียบสนิท ความร้อนก็น้อยมาก และแทบไม่มีการสูญเสียพลังงานไปเปล่าๆเลยครับ ประสิทธิภาพสูงมากๆ รู้ไหมครับว่าชื่อ Mirai เนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าอนาคต ซึ่งก็เหมาะกับรถคันนี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าโตโยต้าเนี่ยเขาใช้เวลาพัฒนาเทคโนโลยีนี้มันนานกว่า สามสิบ ปีแล้ว ไม่ใช่เพิ่งจะมาทำกัน ทีนี้เราลองมาดูกันดีกว่าครับ ว่ารถยนต์แห่งอนาคตคันนี้เขาหนีวิวัฒนาการที่มันก้าวกระโดดไปขนาดไหน ดูจากตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับว่าการพัฒนามันก้าวกระโดดไปไกลขนาดไหน คือจากรุ่นแรกมาสู่รุ่นที่สองเนี่ย มันไม่ใช่แค่การปรับโฉมเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนปรัชญาในการออกแบบใหม่ทั้งหมดเลย ดูสิครับ จากขับเคลื่อนล้อหน้ากลายมาเป็นขับเคลื่อนล้อหลัง ที่เน้นการขับขี่ที่สนุกขึ้น จากถังไฮโดรเจน สอง ถังก็เพิ่มเป็น สาม ถัง กำลังเครื่องก็แรงขึ้น และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ระยะทางวิ่งสูงสุดเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแบบมหาศาล โอ้โห เรียกว่ามันคือรถคนละคันกันเลยก็ว่าได้ครับ เรื่องดีไซน์ก็เหมือนกันครับ เรียกว่ายกเครื่องใหม่ทั้งหมด จากรุ่นแรกที่หน้าตาจะออกแนวล้ำยุค เป็นรถอีโคหน่อยๆ พอมาเป็นรุ่นที่ สอง นี่ โอ้โห กลายเป็นรถสลูนหรูขับเคลื่อนล้อหลัง ที่ดูสง่างามขึ้นเยอะเลยครับ แล้วการที่เขาขยายฐานล้อให้มันยาวขึ้นเนี่ย ก็มีเหตุผลหลักๆ เลยคือ เพื่อเพิ่มความสบายให้กับคนนั่งโดยเฉพาะเลยครับ เอาละครับ ทีนี้ได้เวลามาเจาะลึกรายละเอียดของ Mirai รุ่นปัจจุบันกันแบบเน้นๆแล้ว มาดูกันว่าสเปคของเขาจะน่าประทับใจขนาดไหน เริ่มกันที่ตัวเลขแรกเลยครับ แปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร นี่คือระยะทางที่ Mirai สามารถวิ่งได้สูงสุดต่อการเติมไฮโดรเจนเต็มถังแค่ครั้งเดียวนะครับ คือมันไกลกว่ารถไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่หลาย ๆ รุ่นในปัจจุบันเยอะเลยทำให้เรื่องการเดินทางไกลเนี่ยสบายใจหายห่วงได้เลยครับ ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ นี่ไม่ใช่อะไรนะครับ แต่มันคืออัตราส่วนการกระจายน้ำหนักหน้าหลังที่สมบูรณ์แบบเป๊ะ ๆ เลยครับ ซึ่งทีมวิศวกรของโตโยต้าเนี่ยเขาตั้งใจออกแบบตำแหน่งการวางอุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแผงเซลล์เชื้อเพลิง มอเตอร์ หรือว่าถังไฮโดรเจน เพื่อให้ได้feeling การควบคุมการขับขี่ที่ดีที่สุด ชนิดที่ว่าเทียบชั้นกับรถสลูนหรูๆจากยุโรปได้สบายๆเลยครับ ส่วนเรื่องพละกำลังก็ไม่ธรรมดาครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า พร้อมกับแรงบิดอีก สามร้อย นิวตันเมตร ที่มันสุดยอดก็คือ แรงบิดทั้งหมดเนี่ยมาทันทีที่เราเหยียบคันเร่งเลยนะครับ ไม่ต้องรอรอบ ให้อัตราเร่งที่ทั้งนุ่มนวลแต่ก็ดึงและทรงพลังตามสไตล์ของรถยนต์ไฟฟ้าชั้นดีเลยครับ พอเปิดประตูเข้ามาดูข้างในห้องโดยสารบ้าง โอ้โห จะเจอกับความหรูหราแล้วก็เทคโนโลยีที่เขาจัดมาให้แบบเต็มๆเลยครับ ทั้งเรื่องดีไซน์ การเลือกใช้วัสดุต่างๆ นี่คือพรีเมียมมาก แล้วดูจอตรงกลางคอนโซลสิครับ เป็นจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ถึง สิบสองจุดสาม นิ้ว ให้ความรู้สึกทันสมัย แล้วก็ควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้ง่ายมากครับ แล้วจำได้ไหมครับที่บอกว่าเขาขยายฐานล้อให้ยาวขึ้น นี่แหละครับคือผลของมัน พื้นที่ของผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยกว้างขวางขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย ทั้งที่วางขา พื้นที่เหนือศีรษะ คือนั่งสบายมากๆ รองรับผู้โดยสารได้ ห้า ที่นั่งแบบไม่อึดอัดเลยครับ สมกับที่เป็นรถซาลูนระดับพรีเมียมจริง ๆ ที่เล่ามาทั้งหมดนี่อาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัว เป็นรถต้นแบบที่อยู่ในต่างประเทศใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลย เพราะว่าเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่ว่าเนี่ย มันเดินทางมาถึงประเทศไทยของเราแล้วครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดแน่นอน Toyota Mirai คันนี้ ไม่ใช่แค่รถที่เอามาโชว์ตัวสวยๆ นะครับ แต่กำลังวิ่งทดสอบอยู่บนถนนในประเทศไทยจริง ๆ เลย เพื่อเก็บข้อมูลต่างๆ แล้วก็ศึกษาว่ามันจะใช้งานได้จริงแค่ไหนในสภาพแวดล้อมแบบบ้านเรา โดยเขาจะเน้นทดสอบในพื้นที่พัทยาชลบุรีเป็นหลักครับ เพราะว่าแถบนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่นำร่องที่มีสถานีเติมไฮโดรเจนพร้อมให้บริการแล้วนั่นเองครับ แล้วเรื่องการเติมเชื้อเพลิงไฮโดรเจนล่ะ ยุ่งยากไหม บอกเลยว่าไม่เลยครับ ขั้นตอนทุกอย่างเนี่ยแทบจะเหมือนกับการเติมน้ำมัน หรือเติมก๊าซที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเลย แค่เสียบหัวจ่ายเข้ากับตัวรถ รอแป๊บเดียวไม่กี่นาทีจริง ๆ ครับ ก็พร้อมออกเดินทางต่อได้ทันที และนี่แหละครับ คือหมัดเด็ดคือข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดของรถยนต์แบบนี้เลย การเติมพลังงานที่ใช้เวลาแค่ สามถึงห้า นาที มันเข้ามาแก้ปัญหาหลักของรถไฟฟ้าแบตเตอรี่ได้แบบตรงจุดเป๊ะๆเลยครับทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยทั้งสะดวก ทั้งยืดหยุ่น ไม่ต่างอะไรกับการใช้รถยนต์สันดาปเลยแม้แต่น้อย จากทั้งหมดที่เล่ามานะครับ Toyota Mirai ก็ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า พลังงานไฮโดรเจนเนี่ยไม่ใช่แค่ทางเลือกอีกต่อไป แต่เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมากๆของรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่เลย ทั้งในเรื่องของสมรรถนะ ความสะดวกสบาย และที่สำคัญที่สุดคือ ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง แต่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ แล้วระหว่างแบตเตอรี่กับไฮโดรเจน เทคโนโลยีไหนกันแน่ที่จะเป็นคำตอบสุดท้าย ที่จะนำเราไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนจริง ๆ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้ก็อาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ